สวัสดีครับ วันนี้เราก็พาตะลอนกันมาที่น้ำตกพลิ้วจังหวัดจันทบุรี ถือเป็นน้ำตกยอดนิยมของจังหวัด เพราะเดินทางเข้าถึงได้สะดวกสบาย อีกทั้งยังเปี่ยมไปด้วยความงามตามธรรมชาติ และมาว่ายน้ำเล่นกับปลาพวง และสถานที่นี้รัชกาลที่ 5 เคยเสด็จประพาสมายังน้ำตกแห่งนี้หลายครั้ง และทรงโปรดให้สร้างพีระมิดแห่งความรัก และอลงกรณ์เจดีย์เพื่อเป็นที่ระลึกแก่สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ โดยภายในสถูปนั้น ก็บรรจุพระอังคารของพระนางเจ้า จนชาวบ้านเรียกกันติดปากสืบมาว่า พีระมิดพระนางเรือล่ม ทำให้เกิดเป็นเรื่องเล่าว่า หากคู่รักคู่ใดได้มากราบไหว้สักการะพีระมิดแห่งนี้ ก็จะสมหวังและมีความรักที่มั่นคง ทำให้มีนักท่องเที่ยวมากมายเดินทางมาเพื่ออธิษฐานกัน รวมไปถึงมาชมความสวยงามของน้ำตกพลิ้วแห่งนี้ด้วย ครั้งหน้าจะพาตะลอนไปเที่ยวไทยที่ไหนอีก ติดตามชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ